ใช่ครับ ก็คือ เขาท่านประธานเนี่ยก็มาชวนผมพร้อมๆกับที่ท่านประธานจะเริ่มทำนี่แหละครับ
อืม อ่า
ผมก็ ไม่ได้ปฏิเสธนะเพียงแต่
อืมอืม
แต่ก็ไม่ได้เห็นด้วย
ผมก็ไม่ ได้มองว่าธุรกิจขายตรงเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมจะทำอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าเคยเห็นตั้งแต่เด็กแล้วก็มีคนไปขายของให้แม่มั่งอะไรมั่ง
เออ
ก็มีมุมมองกับธุรกิจแบบนี้
เหมือนกัน
ในทางที่ว่าเอ้ยต้องไปง้อคนนู้นต้องเอาของไปขาย
อืม ก็คือเราก็ไม่เห็นด้วย
คือไม่ได้เห็นด้วยแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธเพราะว่าก็ความเป็นเพื่อนกัน
อ่า
ก็สนิทสนมกัน
ก็เพื่อนเพื่อนมาชวนก็โอเคทำก็ทำก็ไม่เป็นไร
อ่า ก็ประมาณนั้นแล้วทีนี้ตัดสินใจลุย
ใช่ครับ
พอ เอามาทำแล้วเราก็ประกาศตัวให้ทุกคนรู้เลยว่าเราทำ
อืม
เราบอกทุกคนเลยเพื่อนกันอะไรเงี้ยใครจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเราไม่หมาย
ครับ ครับ
เราก็สร้างความสำเร็จของตัวเองเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจากระบบของบริษัท จากกระบวนการนี่ฮะจากการเข้าหลักสูตรต่างๆจากเข้ากิจกรรมต่างๆความชัดเจนมันก็เลยค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นพอความชัดเจนเราเพิ่มขึ้นเนี่ยฮะคนรอบๆข้างเนี่ยคือผมต้องบอกนะฮะด้วยจิตวิทยาของคนหรือว่าความเป็นบุคคลทั่วๆไปส่วนใหญ่เนี่ยอยากประสบความสำเร็จในชีวิตอยู่ละแต่ยังไม่เข้ามาทำธุรกิจขายตรงเพราะมีความรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้
อืม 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 อ่า
แต่พอเรายืนได้เราทำให้เขาเห็นว่าเราเป็นไปได้มันก็เลยทำให้บุคคลรอบข้างอย่างเพื่อนกันอย่างพี่น้องกันอย่างอะไรเงี้ยเริ่มเห็นความชัดเจนตรงนี้มากขึ้นก็เลยเดินเข้ามามากขึ้นบวกกับเราเองมีองค์ประกอบมีความรู้มีวิธีการกระบวนการที่ดีพอเราก็สามารถที่จะให้เขาได้
ครับ อืม อืม ครับผม
ส่งต่อความสำเร็จตรงนี้ส่งต่อมาเรื่อยๆได้
ไอ้ที่ตัวเองคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้มันจะมีสองอย่าง
ครับ
หนึ่งไม่เชื่อมั่นในบริษัทสองไม่เชื่อมั่นในตัวเอง
ครับ ครับ
สำหรับประธานเกตตัวไหน
ตอนนั้นเนี่ยบริษัทผมเชื่อละเพราะท่านประธานรัชนีเนี่ยท่านประสบความสำเร็จจริงๆแล้วก็มีรุ่นพี่ๆอย่างประธานสำราญประธานหนูบาสลุงประธานประทุมนันทภูมิเนี่ยท่านประสบความสำเร็จจริงๆแล้วตอนนั้นนะ
อืม อ่าเห็นกับตา ครับ
เราไม่เชื่อมั่นอยู่อย่างเดียวคือตัวเองเมื่อเข้าไปปุ๊บเนี่ยตัวเองจะเป็นเหมือนเขาได้หรือเปล่า
อืม
ตอนนั้นคือเรื่องนี้มากกว่าแต่พอเข้ามาจริงๆแล้วเนี่ยฮะด้วยกระบวนการของซึ่งต้องผมว่ามันเป็น
ครับ
signature ของที่เนี่ยฮะเป็นวิธีการที่เฉพาะของที่เนี่ยฮะ
อืม
ที่ทำให้สมาชิกทุกคนเนี่ยเดินจากระดับเดียวกันจากระดับล่างเนี่ยค่อยๆขึ้นไปขึ้นไปตาม step ได้จริงๆผมก็มาใช้วิธีการนี้ฮะพอตัวเองเรียนรู้ก็ถ่ายทอดตัวเองเรียนรู้ก็ถ่ายทอดก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆจนกลายเป็นผู้นำได้
อืม ครับ ครับ อืมก็คือกี่ปีนะที่ทำมาตั้งแต่วันที่ตัดสินใจเข้ามาจนถึงวันนี้
ครับ 2 ปีครึ่งกับการพิชิตตำแหน่งประธานฝ่ายการตลาด4 ปีเต็มฮะถ้านับถึงวันนี้
อ๋อ 4 ปีเต็มที่อยู่ที่นี่
ใช่ครับ
และไอ้ฝันที่อยากไปเที่ยวอยากจะรวยอยากจะมี
ได้เยอะแล้วฮะ <laughs> ตอนนี้ไปเที่ยวเองนี่เยอะมากนะฮะไป
ทั้งไปเที่ยวเอง
เที่ยวกับบริษัทไปเที่ยวเองฮะ
ทั้งไปเที่ยวกับโปรโมชั่นของบริษัทที่ฟรี
ครับ ไปเที่ยวโปรโมชั่นของบริษัทนี้เป็น 10-20 ครั้งแล้วมั้งครับ
ๆโอ้โห
<laughs> ไปเที่
4 ปีนี่นะ
ยวเองก็ backpack ไปเนปาลไป
อ
ทิเบตไปญี่ปุ่น
ื ม
ปีหน้านี่ผมว่าจะไปรัสเซียไปคัมชาก้า
นี่คือไปเองไปจาก
<laughs> ใช่ครับไป
นิวไลท์นี่แหละไปเพราะรายได้นิวไลท์และนอกจากรายได้แล้ว
จากรายได้ที่ตัวเองมี ใช่ครับ ครับ
คิดว่ามันนอกจากเงินจากทองจากทรัพย์สินที่ได้มานะคิดว่าเราได้อะไรจากนิวไลท์บ้าง
ครับ ครับ สิ่งที่ผมได้เลยคือ ความเนี่ยฮะตัวตนที่แท้จริงของเราออกมาคือตอนที่เราทำงานประจำตอนที่เราทำอะไรเราจะถูกกดลักษณะโดยลักษณะของความคิด
อ๋อ
คือเราจะทำงานให้มันเกินหน้าที่มากๆเนี่ยไม่จำเป็นละเพราะเงินเดือนเรามีจำกัดเพราะฉะนั้นเองทุกคนที่ทำงานโรงงานทำงานประจำเนี่ยก็จะดึงศักยภาพของตัวเองมาแค่ส่วนกับจ็อบที่ตัวเองรับผิดชอบ
อ๋อ ก็คือทำแค่นี้
ใช่แต่ในลักษณะของการทำธุรกิจขายตรงเนี่ยแน่นอนครับด้วยลักษณะของการพัฒนาตัวเราเนี่ยมันมาจากหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นการพูดบุคลิกภาพหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มาพัฒนาตัวเรา
อื ม อืมอืม ครับ
แล้วด้วยลักษณะของการบริหารทีมที่เราสามารถบริหารของเราได้เอง
อืม
โดยที่ไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรมาเป็นข้อจำกัดแล้วเราเลยสามารถที่จะดึงทุกอย่างออกมาได้เราได้รู้ตัวเองครับว่าเรามีศักยภาพอะไรมาก
อืม อืมเพราะเมื่อก่อนคือเราทำงาน
ขึ้น
engineer
ครับ
เราก็จะทำอยู่แค่นี้
ก็แค่ field ของตัวเอง
ทำให้เราต้องไปทำตรงนู้นทำตรงนี้เพราะไฟมาแรง
ใช่
แต่พอมาอยู่ที่นี่สามารถระเบิดที่นี่ได้เลยความสามารถทั้งหมดไม่ต้องไปที่อื่นอีกแล้ว
ใช่ครับสามารถทำทุกอย่างได้ ใช่ครับอันนี้คือข้อที่ 1ข้อที่2 ก็คือว่าธุรกิจขายตรงเนี่ยจากที่ผมมองมืดๆนะฮะ
อ๋อ ครับ ครับ
มันเป็นธุรกิจที่ขาวและใสจริงๆเพราะว่ามันเป็นธุรกิจที่เพิ่มที่ยืนให้คนในสังคมได้จริงๆ
อืม ครับ
เพิ่มที่ยืนในที่นี้ก็คือว่ามันเป็นธุรกิจที่ไม่ได้จำกัดชนชั้น
ครับ
ไม่ต้องจบ engineer มาแล้วมาทำนึกออกไหมฮะคือคุณจะเป็นยังไงมาก็ได้ต้นทุนทางสังคมคุณจะสูงคุณจะต่ำยังไงก็ได้
อืม อืม ครับ
ซึ่งแน่นอนครับผมเองก็มีลูกทีมทุกระดับเหมือนกันเข้ามา
อืม
แล้วสิ่งที่ผมเห็นก็คือเมื่อผมเห็นลูกทีมผมสำเร็จนะฮะมันเหมือนกับมันเป็นการทำให้คนคนหนึ่งนะฮะได้มี
ครับ อืม
ที่ยืนในสังคมเพิ่มขึ้นจากคนที่ไม่เคยได้รับการยอมรับจากสังคมเมื่อประสบความสำเร็จมากขึ้นแน่นอนครับสังคมไทยหรือสังคมโลกเนี่ยวัดกันด้วย
ครับ ซึ่งตรงนี้อาชีพเก่าที่เราคืออาชีพเดิมๆที่เราทำอยู่มันไม่มี
รายได้ ไม่สามารถทำได้ ใช่ครับ
อืมจริง
ไม่สามารถทำให้เราเห็นได้ด้วย
จริงๆเพราะอย่างระดับประธานเนี่ยมีทั้งประธานสำราญซึ่งอ่านหนังสือไม่ได้เลย
ใช่ครับ
จนถึงประธานเกตซึ่งเป็นถือว่าเป็น
ครับ
คือประธานสำราญเนี่ยเป็นจุดที่ทำให้ผมเดินเข้ามาที่นี่จริงจังเลยนะฮะเพราะว่าผมเห็นเขาเดินขึ้นไปบนเวทีแล้วคนปรบมือเขาเยอะมาก
ไอดอลของหลายคน อืม ครับ
ผมมีความคิดตอนนั้นเกิดขึ้นมาในใจว่าถ้าประธานสำราญยังเป็นอาชีพเดิมคือเก็บขยะขายอยู่เหมือนเดิมเนี่ยจะมีใครปรบมือให้เขาบ้าง
ใช่จะตบมือเขาอย่างนี้ไหม
แต่ธุรกิจ New Life เนี่ยเพิ่มที่ยืนให้คนในสังคมได้จริงๆนะใช่ฮะนี่คือสิ่งที่ผมเห็น
มากเหลือเกิน ครับ ครับผมอ่ะ
เลยทำให้ผมตั้งใจทำธุรกิจนี้จริงๆ
ครับ มาที่ท่านผู้ในการอาทิตย์บ้างแหมคนหนุ่มนี่พูดจริงนะ
ครับ <laughs>
ไอเดียมันเจิด
ครับผม
ไฟแรงมากอันนี้อะไรไปขายของ
ครับ ใช่ครับก็
แฟชั่น
พอไปขายเสื้อผ้าเนี่ยก็อย่างที่บอกเงินมันหมุนเวียนเรื่อยๆจนเราหมดทุนแล้วว่าง่ายๆ
อืม อืมอืมอืมครับ
ก็เลยต้องเลิกทำไป
ครับ
แล้วบวกกับพอเลิกทำปุ๊บสักระยะหนึ่งท่านประธานเนี่ยก็มาชวนให้ทำธุรกิจตรงนี้
ครับ
ก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าเราก็ไม่ได้เห็นด้วยตั้งแต่แรก
อืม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 
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าเอ้ยไม่เอาหรอกอะไรอย่างนี้แต่ด้วยความสนิทกันก็เพื่อนมาชวนเราก็คิดว่าเอ้ย
อืมอืม ครับ
เพื่อนมันคงเอาสิ่งดีๆมาให้แหละ
อ่าอ่าอ่า
คงไม่มาหลอกเราก็
ก็คือเชื่อใจเพื่อน
เลยครับก็เลยสมัครด้วยกันนี่แหละครับก็สมัครทำธุรกิจนิวไลฟ์เหมือนกันเพียงแต่ว่า
ครับ อืม
ผมไม่ได้ทำเต็มที่เพราะว่าผมยังรับราชการอยู่
อืม เพราะเรารับราชการอยู่
แต่ท่านประธานเนี่ยลาออกมาทำเต็มที่เลย
อืม
ผมก็ยังมีมุมมองเหมือนเดิมคืออาจต้องเอาของไปขายต้องไปง้อคนนู้นคนนี้
ครับ อ่า
ก็เลยลองทำอยู่สักพักหนึ่ง
ยังไม่ได้เข้ามาศึกษาจริงจัง
อืม
ใช่ครับคือลองทำด้วยวิธีของตัวเอง
อืม ครับ
ใช่ครับสักพักหนึ่งก็ไม่ได้ก็เลยมีความคิดว่าเอ้ย
อืม
เราก็มีเงินเดือนอยู่แล้วไม่ทำตรงนี้ก็คงไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าคิดว่าตรงนี้คงไม่ได้ให้เราได้รายได้เยอะอะไรขนาดนั้น
อืม อ่า ไม่ทำก็มีกินอ่าครับ
ใช่ครับก็คือก็เลยหยุดทำไป
อืม
หยุดทำไป ปีหนึ่งเต็มๆ
ครับ
แต่ระหว่างที่ผมหยุดทำเนี่ยท่านประธานก็ยังทำอยู่
อืมอืม
ทำธุรกิจนิวไลฟ์อยู่จนผ่านไปปีหนึ่งเนี่ยเกิดความเปลี่ยนแปลงกับท่านประธานขึ้นมากมายกับธุรกิจนิวไลฟ์แล้วก็ก็คือมีขึ้นตำแห
อืม มีฐานะ
<coughs> น่งผู้อำนวยการมีออกรถใหม่จากรถ
อ่า
เก่ารถที่ราคาไม่แพงมากเป็น BMW Series 3 เนี่ย
อ่าอ่า อ่า
ราคาเกือบ3ล้านบาทมันก็เลยทำให้ผมมองว่าเอ้ย
อ่าอ่า
ทำแล้วได้จริง
อืมอืม
มีการเปลี่ยนแปลงจริงซึ่งระหว่างปีหนึ่งเนี่ยก็ยังได้พูดคุยได้เจอกันเป็นปกติ
ยังเล่นบาสด้วยกันปกติฮะ
ครับอืมอืมอืม
ใช่ครับก็ยังเจอกันเป็นปกติแล้วปีหนึ่งสำหรับตัวผมก็แค่เงินเดือนขึ้น1,000เดียวเอง ขึ้นเดือนละ1,000เท่านั้นเอง
ธรรมดาขึ้นเท่าไหร่ปีหนึ่ง
นั่นแหละครับก็คือ
<laughs> ขึ้นเป็นแสนเลย
แล้ว ก็หนี้สินที่เรายังมีอยู่มันก็ยังมีอยู่เรื่อยๆใช่ครับก็เลยทำให้ต้องหันกลับมามองธุรกิจตรงนี้แหละ
อืม ก็ยังมีอยู่ อืม
ว่าเอ้ยถ้าเพื่อนเราทำแล้วได้เยอะขนาดนี้
อืม
เราไปทำเนี่ยไม่ต้องเยอะขนาดนี้หรอกเอาสักครึ่งหนึ่งของเขาก็ยังดี
อืม อืมอืม
ก็เลยตัดสินใจกลับมาทำ
ครับ
ก็ได้พูดคุยได้ปรึกษากัน
คือต้องบอกพี่ณจีบอกอย่างนี้ครับว่าเมื่อตัวเราเริ่มเข้ามาทำเราชัดเจนเราเต็มที่แน่นอนครับบุคคลรอบข้างเราที่มองแบบลังเลมั่นใจไม่มั่นใจเขาก็จะมองเฮ้ยมันเป็นไปได้เนี่ยฮะคือการสร้างความมั่นใจทางอ้อมให้เพื่อนเสร็จปุ๊บแล้วพอเพื่อนเข้ามาเสร็จเนี่ยด้วยตัวเราเองเนี่ยเราศึกษามาแล้วเราเรียนมาแล้วเราทำความเข้าใจมาครบแล้วเนี่ย
อืม ครับ ครับ อืมอืม อืม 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 ครับ ครับ
เราเอากระบวนการตัวนี้ฮะ
อืม
ใส่ลงต่อให้กับทีมงานนี่คือจุดที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จ
อืม ก็คือเขามั่นใจเราก็ต้องมั่นใจเป็นธรรมดา
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
ครับผมเริ่มมาและเริ่มเข้ามาตอนแรกจนถึงวันนี้กี่ปีแล้วครับเนี่ย
ครับ ครับ ก็ตอนนี้ก็ประมาณ2ปีเกือบ3ปีแล้วครับหลังจากที่เลิกทำไปปีหนึ่ง
อืม จากตอนแรกที่หวังไม่มากอะขอได้สักส่วนหนึ่งก็
คือขอแค่ค่าน้ำมันรถเดือนละ 4,000 5,000 เท่านั้นเองใช่ครับก็ตอนนี้ก็ได้หลายหมื่นพอสมควรแล้ว
เออแล้วตอนนี้ได้เท่าไหร่ละ <laughs> ไอ้4,000 5,000ที่ยังได้คือส่วนหนึ่งแค่นั้นเอง
ใช่ครับ
ครับผมเอาละอันนี้ก็ถือว่ามีฐานะมีรถยังรถ
อ๋อรถก็มีแผนว่าจะเปลี่ยนรถเป็นรถยุโรปภายใน
อ๋อ
ต้นปีหน้า
ครับแต่ว่าคนหนุ่มอย่างนี้นะครับทั้งท่านประธานทั้งท่านผู้ในการนี่เรื่องเงินคงไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วตอนนี้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่
ครับผม ใช่ครับ
เราได้ไม่ใช่เงินเหมือนกันครับที่ไม่ใช่เงินที่เราได้จากนิวไลคิดว่าอะไร
ใช่ครับคือมุมมองของผมในเงินก็เป็นส่วนหนึ่งเพียงแต่อีกส่วนหนึ่งคือ
ครับ
ได้มีเวลาให้ตัวเองมากขึ้นมีอิสระในการใช้ชีวิตมากขึ้นอย่างทำงานประจำเนี่ยเช้า8
อืม ครับ
โมงก็ตอกบัตร5 โมงเย็นก็ตอกบัตรกลับบ้าน
อืม ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็พักผ่อนตื่นเช้ามาก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆมีเวลาแค่เสาร์อาทิตย์พักผ่อน
อืม
ก็นอนมั่งก็อะไรมั่งก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนแต่พอมาทำธุรกิจนิวไลฟ์เนี่ย
อืม
การทำจริงๆเนี่ยวันหนึ่งทำไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเอง
อืม
แล้วที่เหลือก็ใช้เวลาเป็นของส่วนตัวด้วยแล้วก็เวลาไปต่างจังหวัดก็ได้แวะเที่ยวที่นู่นที่นี่ด้วยจากจังหวัดที่ไม่เคยคิดว่าจะได้ไป
อ่า
มาทำนิวไลฟ์ก็ได้ไปเที่ยวที่นั่นด้วย
ไม่ใช่แค่จังหวัดสิ
ใช่ครับแล้วก็มีได้ไปต่างประเทศด้วย
ทั้งต่างประเทศด้วย อืมอืม
หลายๆประเทศซึ่งเราคิดอยู่ว่าถ้าทำงานประจำเนี่ยไม่มีโอกาสได้ไปแน่นอน
อืมก็คือตอนนี้ก็ได้ไปมาหมดละเกาหล
ก็ได้ไปหลายประเทศพอสมควรแล้วครับ
ี ฝรั่งเศส อะไรก็ทั้งยุโรปทั้งเอเชีย
ครับ
ก็จึงถือว่าแหมแต่ละท่าน แนวความคิดของหนุ่มๆคืออย่างเงี้ยผมเห็นเขาทันทีเขาอยู่ทำงานที่หนึ่งไฟเขายังแรงอ่ะ <laughs> ยังมีความคิดจะทำอีก
ครับ
ก็ไปทำที่นู่นทำที่นี่เพื่อจะหารายได้เพื่ออะไรมาเสริม
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ
แต่มาอยู่ที่นี่ไม่ต้องหาอะไรเสริมอีกแล้ว
ใช่ครับ
ก็คือที่นี่ที่เดียว
ได้ดึงศักยภาพของตัวเองมาใช้ได้เต็มที่
ศักยภาพตัวเองเต็มร้อย
ครับ
บางทีก็ระเบิดกันเต็มที่แล้วก็ยังได้ช่วยคนอื่นอีกนี่คือความภูมิใจอย่างหนึ่งของเรา
ใช่ครับ ครับผม
ได้เห็นคนงานประสบความสำเร็จได้อยู่กับสิ่งที่นะครับแหมนี่แหละครับเป็นโอกาสและอยากจะให้คุยกับท่านผู้ชมทางบ้านดูสิว่าความเชื่อเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรคนละไม่ถึง1 นาทีนะครับเชิญครับเริ่มได้ประธานเกตไปเลยครับ
ครับ ครับท่านผู้ชมทางบ้านฮะท่าน สมาชิก New Life ก็แล้วแต่หรือว่าท่านผู้ชมที่ดูรายการ New Life มานานแล้วฮะที่ดูช่องนี้มานานมากแล้วครับดูเขาประสบความสำเร็จดูเขาประสบความสำเร็จบางคนยังไม่ตัดสินใจที่จะเริ่มต้นทำสักทีนะฮะอาจจะมีความลังเลสงสัยความจริงไม่ผิดนะฮะแต่ผมต้องบอกโดยตรงครับว่าวันนี้ถ้าได้ก้าวเข้ามาฮะท่านจะได้พบสิ่งใหม่กับ
ครับ ครับ
New Life จริงๆแล้วก็ด้วยลักษณะของการดำเนินธุรกิจที่เป็นธุรกิจขายตรงซึ่งวันนี้มันสดใสละในสังคมของคนไทยเนี่ยคุณแค่เปิดใจฮะแล้วเดินเข้ามาโทรเข้ามาฮะในเบอร์ที่เราลงไว้นะครับที่บริเวณหน้าจอแล้วก็โทรเข้ามาปรึกษาพูดคุยได้
ครับ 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 ครับผม
เรายินดีฮะที่จะเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็คอยแนะนำครับผม
ส่วนใหญ่ก็ดูแลทั่วประเทศหรือเปล่านี่
ครับทั่วประเทศอยู่แล้ว <laughs> ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือ ได้ทั่วประเทศก็สามารถโทรมาได้เลยใช่ไหมครับผมท่านผอ.อาทิตย์ครับ
ครับ ครับสำหรับผมนะครับก็สำหรับท่านที่ ดู Neo TV อยู่นะครับผมการันตีได้เลยครับธุรกิจนี้ผมมาสัมผัสด้วยตัวเองแล้ว
ครับ
คือไม่ได้แค่เงินอย่างเดียวผมมองว่ามันเป็นการส่งต่อความสำเร็จจากรุ่นสู่รุ่นจากพ่อแม่พี่น้องสู่ลูกหลานต่างๆเหมือนอย่างท่านประธานเนี่ยครับพี่สาวสำเร็จก็ส่งต่อให้น้องสำเร็จส่งต่อให้ญาติพี่น้องต่างๆสำเร็จซึ่งถ้ายังทำงานเดิมๆอยู่อย่างผมเป็นนักวิทยาศาสตร์ผมไม่สามารถทำให้พ่อแม่พี่น้องญาติผมเป็นนักวิทยาศาสตร์ผมเหมือนผมได้
ครับ อืม ครับ ครับ หรือไม่คนอื่นๆอย่างนี้ก็ทำให้ไม่ได้อยู่แล้วครับ
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ผมมาทำธุรกิจนิวไลท์เนี่ยผมสามารถทำให้ญาติผมพ่อแม่พี่น้องผมเป็นผู้อำนวยการเหมือนผมได้ทำให้ทีมงานผมทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จเหมือนผมได้คืออันนี้คือข้อดีของบริษัทนี้
ครับ
ถ้าท่านอยากประสบความสำเร็จ ผมและทีมงานเนี่ยพร้อมจะส่งต่อความสำเร็จให้ทุกคนครับ
ครับผมคนหนุ่มคนสาวนะครับก็ลองมาโทรมาคุยกันดูครับความสำเร็จบางครั้งมันก็คือแค่เปิดใจแค่เปิดโอกาสให้กับตัวเองอย่างที่สองท่านนี้
ใช่ครับ
ครับ
เจอมากับตัวแล้วนะครับกับวันนี้ครับ
<laughs> แค่เปิดฮะแค่เปิดจริง
วันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ประสบความสำเร็จทั้งสองท่านนะครับขอบคุณครับครับผมครับหมดเวลาครับวันนี้เราทั้งสามคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ